เนี่ย
เขาบอกว่าเตรียมตัวแล้วล่ะเตรียมที่จะมีน้องจะมีลูกและกำลังจะตกลูกแล้วล่ะอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยแหละฮะเพราะว่าตอนนี้ทีมสัตวแพทย์ที่เชียงใหม่เนี่ยก็ได้เตรียม เครื่องมือพร้อมแล้วแสดงว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยแหละมันจะมีลูกแล้วคุณนวรัตน์ลูกเขาชื่ออะไรดี
ตั้งชื่อกันเลย
ตั้งชื่อนะคะ
ชื่ออะไรครับ
พ่อชื่ออะไรคะ
ช่วง
แม่นะคะ
ลินหุ้ย
ลูกออกมาต้องชื่อลิ้นห้อย
ป๋าล่ะป๋าลูกชื่ออะไร ป๋า ลูกชื่ออะไร
เอาหวายหนีดีกว่า
หวาย พระมหาสมปองก็ได้อวยพรนะครับให้หลินหุ้ยเนี่ยเกิดลูกอย่างปลอดภัยพร้อมตั้งชื่อนะล่วงหน้าให้ด้วยว่าช่วงชิง
ช่วงชิงถ้าเป็นตัวผู้
แล้วก็ชื่อหลินเปงปุด
ถ้าเกิดเป็นตัวเมีย
ทำไมชื่อเรียกไม่เอาพี่ยังเอาหลินปุ้ง
หลินปุ้งนะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรารู้กันแน่นอน
เดี๋ยวติดตามจากโมเดิร์นไนน์ทีวีของเราเนี่ยฮะว่าจะมีหลินปิงจะมีลูกสักกี่โมงอะนะฮะอีกตอนนี้
ไม่ใช่หลินปิง
ใช่
ชอบกับหลินหุ้ย
หลินหุ้ย
หลินหุ้ย
เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะฮะ
พรุ่งนี้เจอกันใหม่8 โมง
ขอบพระคุณแขกรับเชิญ
ลิ้นห้อยต้องชื่อลิ้นห้อยลิ้นห้อยก็ออกยากสวัสดีค่ะ
รู้ได้ไง